เนื่องด้วยวันนี้นะเราก็ได้กลิ่นของฟรีแล้วก็เลยมากันเนี่ยครับ ตรงที่ก็คือที่สยาม แล้วก็ข้ามมาทางฝั่งสยามวันเนี่ยแหละ แล้วก็เดินดุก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 ลงมานะครับ เข้ามาเลยเนี่ยตรงนี้ ผู้คนก็มากมายเหลือเกิน เดี๋ยวเราจะเร่ง speed ไปด้วยความเร็วแสง เพราะว่าทุกคนก็พยายามจะ body block เราอย่างเต็มที่ เดินลงมาสักพักหนึ่งนะก็จะเห็นแล้วทางซ้ายนั่นแหละซ้ายซ้ายซ้ายนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันสาวให้มองประตูเอาไว้ประตูประตูนี่นี่นี่ใช่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่อันนู้นประตูเกต9นี่แหละเข้าไปเลย เข้ามาถึงปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนะปาโมวอดร้านนี้นี่เอง จัดโปรโหดๆแบบนี้ต้องเข้าไปดูสักหน่อยแหละ ไหนไหนมีอะไรบ้างโอ้โห ของเขาก็เยอะเหมือนกันนั่นเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะนาฬิกา Hermès แท้ๆเนี่ยแจ่มโอ้โห อันนี้เปลี่ยนหน้ากากได้ด้วย 8,500 บ้าไปแล้ว แต่นี่ของมือสองนะ แต่ว่าโอ้โห งานเนี่ยดีสวยจริงๆ TAG Heuer ก็มานี่ Red Bull ด้วย โอ้โห ใครหาอยู่ก็มาลองมาโดนดูนะ
แค่นั้นเอง
อ๋อฟังก์ชันเหมือนกันเลย
ใช่ฟังก์ชัน
ต่างแค่ที่ดีไซน์
ใช่ต่างกันที่แบรนด์ค่ะ
อืม
อันนี้รุ่นนี้มันก็จะได้แบบเรียบหรูสปอร์ต เป็นออโต้หลังเปื่อย
ขอดูได้ไหมครับ
กุชชี่สวยๆก็มีบางตัวนี่หาไม่ได้แล้วนะ อย่างน้อยได้รูปๆคำๆสักหน่อยก็ยังดี
ถ้าหน้าดำอ่ะพี่ตอนนี้มัน on shop อยู่
หน้าดำนี่ขวานฟ้าหน้าดำหรือเปล่าครับน้อง
เป็นเครื่อง in-house 1887 ของ TAG Heuer
มาและขวานฟ้าหน้าดำของผมที่ผมเล็งเอาไว้ โอ้โห เงาแวบเหมือนกับของใหม่เลยนะเนี่ย อันนี้ดูแล้วแทบไม่มีริ้วรอยเลย นี่เขาได้ใช้กันจริงๆหรือเปล่า ด้านหลังก็เปลือยนะ C2 เห็นไปถึงไส้ติ่งเลยว่าเครื่องจากข้างในเป็นยังไง อันนี้ก็ซูมกันให้ดูชัดๆกันไปเลยนะช่วยกันจับตาดู นี่เขาคัดเกรดกันมาดีจริงๆเลยนะเนี่ย ส่องดูใกล้ๆ เอาให้ชัดๆ ไอ้คราบมันก็ลายนิ้วมือผมเองนั่นแหละ ที่ผมทิ้งเหลือเอาไว้ จริงๆมันไม่มีรอยเลยนะ นี่ผมพยายามเล็งดูแล้ว หน้าขาวก็เนียนสวยจริงๆ ใครหาอยู่ก็ลองมาดูได้นะ ราคาโดนมาก ราคานี่ถูกลงไปมากกว่าครึ่งอีก แต่ผมก็ติดใจไอ้ขวานฟ้าหน้าดำเนี่ยนะ จับแล้วจับอีกสงสัยเหมือนว่าจะต้องเสียตังค์ เครื่องนี้เหลือประมาณ 5-6 หมื่นเองนะเนี่ย ไปแอบส่องโอเมก้ากันบ้าง ดูเอาเลย สายตัว G กุชชี่คลาสสิกเนี่ยนะก็มีไม่น้อย เราก็มัวแต่ส่องอยู่นานนะ จริงๆวันนี้เรามาก็เพื่องานนี้เลย ซื้อนาฬิกาจากที่ไหนก็ได้นะ เปลี่ยนถ่านฟรี 1 คนต่อวันต่อเรือนไปเลย เพียงเข้าไปแคปหน้าจอนะ เดี๋ยวผมทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนี้ จะแคปหน้าจอวิดีโอของน้าเน็กหรือว่าพี่หลามก็ได้นะ เหมือนกัน เปลี่ยนฟรีไม่อั้นจนถึงสิ้นเดือนนี้นะ กรกฎาคมนี่แหละเท่านั้น ส่วนใครที่ถ่านยังไม่หมดหรือว่ามาหลังจากนี้นะ ก็เสียเงินเพียงแค่เรือนละ 100 บาทเท่านั้นเอง ช่างที่นี่เขาก็มีอุปกรณ์เครื่องมือพร้อมนะ ไม่ต้องกลัวเขาจะแกะออกไม่ได้หรือว่าปิดไม่ลง ที่นี่เขาจัดการได้อยู่แล้ว สบายใจได้หายห่วง
ต้องตั้งเวลาก่อนนะ เพราะว่าสองเข็มมันต้องดูว่าเครื่องเดินหรือเปล่า
มากันเลยนะไม่ต้องกลัว ช่างที่นี่เขาก็เตรียมส้มไว้กินกันหิวอยู่แล้วสบายใจได้ ส่วนคลิปนี้เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ ผมก็แค่อยากทำให้เฉยๆ ส่วนใครชอบก็ไปโดนกันได้ แค่นี้แหละ บาย